สวัสดีครับนี่มาหมายเดิมครับสามแยก สามแยกชุมปลาครับ ครับกับอีโนครับยางเทานะครับวันนี้ใช้ลูกดอกพี่บอบอลครับส่งมาให้ ช่วงนี้น้ำตื้นครับต้องใช้ลูกดอก โอ้ขึ้นข้างหน้าผมนี่เยอะมากครับ ตัวสามนิ้วครับ โอ้โหข้างหน้าผมนี่ กลุ่มละห้าตัวนะครับ กล้องไม่รู้เห็นหรือเปล่านะครับ ดูนะครับ ยิงตัวใหญ่สุดนะครับ ดูครับดูไซส์ครับ นี่โนครับ นี่การรอคอยนะครับไม่ได้ใจร้อนจริง ครับ สุดยอดนะครับ